ลําดับตอนนี้ไปก็มาปรารบกันเรื่งเรื่องกสินต่อไปตัรว่าการเจริญสมาบัติแปดต้องมีกระสินเป็นพื้นฐานแต่ว่าไม่จําเป็นที่จะต้องใช้กระสินหลายๆอย่างใช้กระสินอย่างเดียวพอตามที่กล่าวมาแล้วแล้วกระสินกองใดก็ตามมีสภาพเหมือนกันหมด มันแตกต่างกันอยู่ที่ลักษณะของกสิณเท่านั้นแต่าว่าอาการของกสิณทั้งหมดมีสภาพเหมือนกันท่านจย่าเลือกฝึกด,ด้ตามอธิยาศัยมาถึงตอนนี้ปรากฏว่าลงทางผงแล้วคำว่า,าลงทางผงก็หมายความว่าเขาก่อนเหมือนกับเราเดินทางมาจากในทุ่ง เรื่อพื้นที่นาที่เต็ไมไปพื้นขุขระระยะที่สองมามันก็เดินทางลูกลังตอนนี้เริ่มเข้าถนนลาดยางตอนนี้เข้าถนนลาดยางนี่ก็ต้องมีความระมัดระวังเพราะมันมีความสําคัญอยู่สี่ระดับเมื่อภาพก๊นินมีภาพเป็นประกลายพลิกแคลวพรามมองมาเป็นระยะ จับแสงใจไม่ใช่จับแสงตาแล้วก็ต้องขอเตือนอีกนิดหนึ่งว่าการเจริญกับศลในการทรงภาพกับสินขอท่านทั้งหลายจงทำให้ได้ทั้งหลับตาและลืมตาให้มีความคล่องเสมอกันอย่าถือว่าหลับตาแล้วก็ํำนาญลืมตาใช้ไม่ได้ ว่าลืมตายชนานาญหลับตายใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ถูกเื่อความคล่องในกระสินจริงๆให้คล่องทั้งสองอย่างถึงแม้กรรมฐานทุกอย่างก็เหมอือนกันหลับตายก็ได้ลืมตายก็ได้นึกขึ้นมาเมาื่อไรปรากฏภาพทันทีต่ใช้ผลงานในทันทีนี่เป็นระยะตนต่อไปน,นี้ก็มาคุยกันถึงว่ากระสินนี่อย่าพึง จเลนเข้ามาสู่ระดับถ้าระดับถึงปฐมฌานกสินที่เข้าถึงปฐมฌานนี่มีความแจ่มใสมากมีอารมณ์ทรงตัวเรื่องภาพกสินก็ภาพกสินเรื่องอารมณ์ก็อารมณ์คำฌานาาสมาบัตินี่เป็นเรื่องของอารมณ์ทรงตัวเมื่อภาพกสินแจ่มใสจงจำภาพกสินให้ดี ว่าภาพกระสินที่สร้างอารมณ์จิตดีระดับไหนภาพกระสินมันเป็นยังไงนีม่มีความจำเป็นสำหรับเมื่อภาพกระสินเป็นเบรไากายพลึกมีอารมณ์เข้าถึงปฐมฌานตอนนี้อารมณ์จิตของท่านจะมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งคือจิตมันเริ่มแยกจากประสาท เขาบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าจิตเมื่อก้าวเข้าไปถึงปฐมฌานแล้วจิตมันเริ่มแยกแกรประสาทออกไปหมายความว่าเดิมทีเดียวที่เรามีความทรงจิตอยู่ตามปกติจิตไม่เกาะประสาทประสาทจะมีความสัมผัสอะไรอยู่ก็าตามจิตมันยังเข้าไปรับรู้อยู่ตลอดเวลาเช่นที่เวลาเราต้องการความสงบสงัด แต่ว่าเจ้าจิตตัวนี้มันได้ยินเสียงภายนอกมันยาวจิตเข้าไปเกาะเกิดความรำคาญในเสียงนี่สนแสดงว่าจิตไม่เกาะประสาทเต็มร้อยเปอร์เซนต์ตอนนี้มาถึงเวลาที่จิตเข้าถึงปฐมฌานจิตก็เริ่มแยกจากประสาทมันแยกกันออกมาไม่มากนัก เย่าลืมว่าระยะก่อนเราฟังเสียงรำคาญเสียงแล้วก็มีอารมณ์ฟุง้งมีอารมณ์ไม่ทรงตัวมันฟุ้งอยู่ตลอดเวลาบางทีทั้งทงที่ฟุ้งนีนเราก็ไม่รู้ว่าฟุง้งเพราะว่ามันคิดเพลินไปจนนานจึงก็ต้องเป็นปกติเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปมาตอนนี้อารมณ์ฟุ้งเริ่มลดตัวลง มันฟุง้งไมนกันแต่ฟุ้งภายนอกขณะที่เราไม่ควบคุมมันเวลาที่เราควบคุมมันมันจะไม่มีอาการฟุง้งนี่สนแสดงว่าจิตเริ่มมีอยมนาาขึ้นไม่หวันไหวตามระบบของประสาทท่านพูดอย่างภาษาไทยๆว่าจิตเริ่มแยกออกจากประสาทหรือว,ว่าจิตเริ่มแยกออกจากกายเล็กน้อย ไม่มากนักแต่เพียงแยกออกเพียงว่าไม่ยอมรับเรื่องการพุ่งสัางของอารมณ์และก็ไม่ยอมรับเสียงที่จะสอดแทรกเข้ามาทั้งสดประสาทตอนนี้ภาพกระสินจะมีความงามมากสวยสดงดงามแปลว่าถ้าเราจะบังคับให้ภาพกระสินเต็มพื้นอากาศทั้งหมดกระสินก็จะเป็นตามนั้นอย่าบังคับให้เล็ก มันก็เล็กตามนั้น้อยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ข้านหน้าอยู่านหลังเป็นไปได้คล่องทั้งหลับตาเรล,ลืมตาแล้วก็เริ่มหูไม่ลำคาญในเสียงขณะที่เราเล่นภาพกระสิงเขาเราอยู่นั้นหูไม่ลำคาญในเสียงเลยเสียงเออะโวยวายจอก,จก,จอก,จกแจกจอแจ้ที่ไหนก็ช่างไม่สนใจ เราเดินไปในระหว่างที่ชุมนุมชนมีเสียงดังจากคนมีเสียงดังจากวิทยุมีเสียงดังจากขยายเสียงเสียงกลบไปหมดฟังอะไรไม่เข้าใจไม่มีอะไรเป็นสาระประโยชน์แต่เราเองก็สามารถจะบังคับภาพกระสินให้ทรงตัวได้ตามอธัธยาศัยมีความว่องไวคล่องแคล่วได้ตามเดิมเหมือนกับอยู่ในที่สงัด ในการบังคับภาพกระสิน,นอยู่ในกลุ่มคนเราจะต้องไม่หลับตาเพราะเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่หน้าลักษณะไหนก็ตามเราไม่หลับตาแต่บังคับให้ภาพกรสินปรากฏขึ้นมาได้ตามใจชอบเหมือนกับว่าเรามีเด็กเล็กๆที่ว่านอนสอนง่ายอันนี้จงจำไว้ยํำให้ดีแล้วก็ทำให้ได้ ที่พูดมันนี้พูดหมายวามว่าเป็นพวกอาธิกรรม,มิกาบุคคลซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่เคยได้ชานสมาบัตอิย่างนี้มาในชาติก่อนแต่สําหรับท่านที่เคยได้ชานสมาบัตประเภทนี้มาในชาติมันมาในชาติก่อนกอจับจเข้าเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถจะส่งได้แล้วแต่ที่แนะนํานี่มนแนะนําหมายที่ว่าคนเริ่มต้น นึกว,ว่าคนที่เริ่มต้นนี่ก็เหมือนกันถ้ามีจิตเข้มข้นจริงๆไม่มีความอะไรในชีวิตคิดว่าชีวิตร่างกายไม่มีความหมายความดีที่เราต้องการนี่มีความสำคัญกว่าก็ใช้เวลาไม่มากเหมือนกันที่ท่านทำทำกันจริงๆไม่เห็นคมีใครบอกว่าถึงเดือนระดับนี้ท่านทำกันได้ไม่ถึงเดือนที่ท่านทำกันจริงๆ และสถานที่ที่ท่นานจะได้ก็ไม่ใช่ป่าชัดไม่ใช่ป่าสงัดผู้ที่อยู่ในป่าชัดผู้ที่อยู่ในป่าสงัดนั่นก็มีความจําเป็นหมนกันสําหรับคนที่ปฏิบัติในเบื้องตน้นแต่นักปฏิบัติที่ได้จริงๆแล้วอยู่ในป่าชัดอยู่ในป่าสงัดดีแล้วเขาต้องกลับมาสู้กับคนต้องกลับมาสู้กับเสียงกลับมาสู้กับกิจการงานที่เราทําเป็นประจํา ถ้ากว่าเรามีความเหน็ดเหนื่อยกับการงานที่มีการทำประจำห <c oughs> รือว่ามีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องการงานเราทําไม่ได้นี่แสดงว่าจิตของเรายัางไม่ทรงตัวอย่างนี้เขายังไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงกระสินต้องจําให้ดีนี่ตอนนี้จิตเราเมื่อเข้าปฐมฌาชายเข้ามาถึงเสียงอะไรจะมาก็ตาม เรื่องเสียงไม่มีความสําคัญเป็นเรื่องเล็กการเวลาก็ไม่มีความสําคัญสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้บทอุจาระจะตายไอ้บทอุจาระนี่มันหนักแล้วสามารถจะจับภาพกระสินได้ทันทีเจ็บปวดเมื่อจะตายวิยง่งหนีสัตว์ไล่เหนื่อยแต่สามารถจะส่งภาพกระสินได้ทันที นี่ความคล่องตัวอย่างนี้เขาฝึกกันเพื่อปัญญาสมาบัติแต่ถ้าว่าปัญญาสมาบัติต้องคล่องในกระสินทั้งสิบนี่เราเอาหนึ่งเท่านั้นเพราะปัญญาสมาบัติก็ฝึกยากกว่านี้มากเราวิ่งวิ่งอยู่นี่สามารถจับกระสินได้ทันทีทรงชานในตามระดับเป็นนั้นว่าตอนนี้เป็นปฐมชานไม่รำคาญในเสียง สำหรับองค์แห่งปฐมชายนี้ทท้นกล่าวว่ามีองค์ห้าประการคือมีอารมณ์เนี่ยห้าประการด้วยกันได้กันหนึ่งวิตกสองวิจารสามปีติสี่สุขห้าเอกะกะตาวิตกหมายถึงการนึกตัวอารมณ์นึกที่จับภาพกสินอารมณ์ที่ทรงกสิน วิจาร์คร่คนอยู่ว่ากสินที่เราทรงได้อยู่เวลานี้มันแจ่มใสาตามเดิมไหมเราสามารถเอาจิตเข้ามาควบคุมอารมณ์ได้ตามอธิยาสายตามที่ต้องการเมื่ออย่างสมัยก่อนๆหรือเปล่านี่เป็นวิจาร์ติมีความเอิบอิ่มใจมีจิตใจชุ่มชื่นไม่อิ่มไม่เบื่อในการที่จะทรงกรสิน สุขมีอารมณ์สุขเยือกเย็นสุขนี้พัฒนาไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบวาจะพัณน,นาแบบไหนให้มันครบถ้วนตามที่อาการทรงอยู่ก็มันสุขจริงๆสุขบอกไม่ถูกสุขมีความเยงเงือกเย็นทันสาเรียกว่าในชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราไม่เคยปรากฏกันเลยเอกคตามีอารมณ์ทรงตัวเป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่สอดใส่อยู่ในอารมณ์อืน่นนอกจากอารมณ์ที่คุมกระสินเท่านั้น,นมีบัรมชานมีองค์ห้าอย่างเมื่อเราฝึกไปฝึกไปจิตใจมันก็ดีขึ้นตามลำดับที่เข้าทุติยชาญชาญที่สองสำหรับชาญที่สองนี่ตัดวิตกวิจารณ์คือตัวนึกโตไให้ครวนเสียจะพักจิต พระสินเปิดภาพทันทีมีความแจ่มใสย,ยิ่งขึ้นสวยสดงดงามแพรวพราวมากขึ้นอารมณ์นึกอารมณ์ไ่้คนมันมีมีความจิตจิ่มทรงตัวทันทีอย่างนี้เป็นอาการคนชาญที่สองกำลับชานที่สองนี่มีความทรงตัวดีมาก เกสินมีความผ่องใสดีเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ภาพรกสินแปลว่าจิตใจชุ่มชื่นเอบอิ่มความวุ่นวายไม่มีเลยเนี่ยความวุ่นวายเรื่องกาบเสียงเสียงแสงสีใดๆก็ตามไม่มีจิตมีรมความเป็นความสุขมีรมเป็นความสุขแล้วก็มีการทรงตัวไม่ได้อารมณ์นึก อารมณ์คิดไม่มีในตอนนั้นมีการทรงโตเฉยๆมีความอิ่มเอิบภาพกรสินดีขึ้นกำลังใจสบายกว่านี่เป็นอาการของฌานที่สองมาถึงสภาวะของฌานที่สามเมื่อจิตทำดีเรื่อยๆไปอย่าไปเร่งรัดส่งได้ระดับไหนรักษาใจสบายๆอย่าให้มีตัวอยากเกิดขึ้น จงอย่าลืมคําแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตีกล่าวว่าส่วนสุดสองอย่างท่านทัางหลายจงอย่าเข้าไปแต่ต้องนั่นก็คือหนึ่งอัตคิริมฐานิโยกการทรมานตนให้ลำบากเปล่าใช้อารมณ์เครียดเกินไปเรียกว่าเร่งร้ายเกินไป ทำเวลาเดียวไม่พอเอาสองเวลาสามเวลานี่ไม่ว่าแต่ถ้าว่าเวลาหนึ่งหนึ่งอย่าให้มันมากพนะักต้องมีการพักผ่อพักผ่อนแล้วก็ทำได้ทุกอริยาบทเจนนั่งอยู่ก็สามารถทรงได้ตามนั้นเจนยืนอยู่ก็สามารถทรงได้สม่ำเสมอกันเจนเดินหรือเจนนอนทำได้เท่ากันหมด อิริยาบถทั้งสีนี้ให้ทรงสมาธิทรงภาพขสินได้เหมือนกันให้หมดหลับตาอยู่ลืมตาอยู่ทําได้เหมือนกันหมดนล่ก็ไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดทําได้เหมือนกันในการอย่างนี้มีความสําคัญเมื่อจิตมีความสุขขันษามีการทรงตัวดีขึ้นจิตก,ก็ก้าวเข้าไปสู่ฌานที่สามเอง ตอนนี้บอกแล้วนี่บอกวันลงทางลักยางแล้วเพราะอะไรเพราะว่าจิตเพิ่งเข้ามาถึงปฐมฌานแล้วก็สบายในเมื่อจิตยังว้าวุ่นอยู่ในขณะเคร่งขันขันิกา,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 าสมาธิอุปจารสมาธิตอนนี้นะ่ะเสียเวลามากเพราะว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์เดิมเหมือนกับพื้นที่มันเป็นป่ายอยู่เราจะทำไร่ทำนา ไปตัดต้นไม้ลงทีละต้นแล้วทอนต้นไม้จะต้นใหญ่เป็นท่อนเล็กๆจะลากเอาไปทิ้งในที่อื่นลองคิดดูว่ามันมีความลำบากยากแค่เพียงใดตัดตัดต้นลากต้นลากจริงไปทิ้งแล้วก็ต้องมาขุดต่อต่อจะทิ้งไปแล้วมาข,ขุดขึ้นมาได้แล้วก็ต้องลากต่อไปทิ้งกว่าจะได้พื้นนาแต่ละไร่ต้องใช้กําลังแรงงานเท่าไหร่ มันเหน็ดเหนื่อยมีความลำบากยากแค้นเพียงใดข้อนี้มีอุปมาชั้นใดก็เหมือนกับการฝึกกระสิงก็เช่นเดียวกันระยะเริ่มต้นมมนก็แสนะลำบากเพรากเริ่มเข้าถึงปฐมฌานเหมือนกับนาที่เริ่มโคตต้นไม้ไปหมดแล้วไม่มีหลักไม่มีตอบินแค่ปรับพื้นที่ยกขันนาก็เป็นของยาก ตอนนี้จิตเมื่อทรงฌานที่สองได้เป็นปกติเมื่อทรงได้แค่ไหนเราพอใจแค่นั้นอย่าเบียดเบียนจิตอย่าเบียดเบียนกายมันจะเกิดโรคมันจะเกิดเป็นโรคประสาทจะบ้าจ,จะหลังเพราะการปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยธรรมาไม่รับรองให้แหนวทางที่จะบ้าเนี่ยบอกให้หลีกอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มีการพักผ่อนแบบสบ,สบายๆแย่เครื่องย่เครื่เกินไปทำได้วันหลายๆครั้งคือทำแบบกระจุงกระจิมทำเล็กทำน้อยครั้งละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีตามเวลาที่กำหนดหรือว่าเอามากไม่ได้กำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อนเราหยุดคุยแต่เพื่อนกำลังคุยรับฟังคำคุยของเพื่อนคำพูดของเพื่อน เราก็สามารถจะจับกระสินขึ้นมาแป๊บหนึ่งในขนาดเดียวกันนั่นเองสามารถทําได้ทันทีแล้ก็ไม่เสียเวลาที่ในการฟังเพื่อนรู้เรื่องของเพื่อนด้วยได้ภาพกระสินไปนในตัวเสร็จอย่างนี้ควรจะทําไว้เป็นปกติเพราะว่าการเจริญกระสินเพื่อสมาบัดแปดเพื่อการเป็นการทรงปฏิชมิทายาน เราจะได้รู้อะไรว่าเรื่องที่เขาคุยให้เราฟังนี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงมันจับกันไปในตัวสเสร็จเขาบิดเบือนความจริงของเราหรือเปล่าแล้วบิดเบือนความจริงจากเรื่องที่เขามาบอกเล่าหรือเปล่าแต่หากว่าเขาบิดเบือนเราก็รู้ว่าบิดเบือนเขาพูดตามความเป็นจริงเราก็รู้ว่าพูดตามความเป็นจริงแต่ก็อย่าลืมว่า ถ้าเรารู้ว่าเขาบิดเบือนแล้วกแกล้งทําเป็นไม่รู้เสียเออเออคาค่าอะไรไปถ้าเราให้ตกลงเรื่องที่สาคัญก็บอกว่ายัางไม่พร้อมเพียงแค่นี้อย่าไปค้านเขาทันทีทันใดมันจะมีภัยสําหรับตัวไม่มีความจําเป็นเราหาทางหลีกเลี่ยงในแบบสบายว่าถ้าเราไม่พร้อมที่อย่างใครจะมาบังคับ ถ้าเขาเขินบังคับเราเราก็ชี้เหตุผลว่าไอ้เรื่องที่พูดนี่มันไม่จริงคนที่เขาบอกเขาเล่าเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่ทราบมาก่อนแล้วแต่ว่าดีคุณรับฟังแล้วก็บอกมาน,นี่มันคล้ายากับความเป็นจริงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมาโกหกคุณไม่ได้เสแสร้งแกล้งมาแกล้งกล่าวถ้าไม่เรื่องจริง่าผิดพลาดไป แต่ความจริงข่าวที่คุณรับมาเนี่ยมันเคร่งขวัดเราหาทางออกแบบนี้ซึ่งไม่ทําให้เขาเสียเราก็ไม่เสียประโยชน์เขาก็ไม่เสียหายไม่เสียชื่อเสียเสียงแต่ทั้งๆท,ที่เขาตั้งหน้าตั้งตามาจะโกหกเราเขาก็ยังมีความภูมิใจคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดมาจากที่อื่นแล้ว นี่ประโยชน์ในการที่ใช้สมาธิในขณะที่กำลังคุยกันมีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็มาคุยกันทีงชานที่สามเมื่อจิตมีกำลังทรงต,รงต,รงตัวดีขึ้นก้าวเข้าไปสู่ชาญที่สามฌานที่สามนี่มีองค์สองเคื่อตัดปีติหายไปเหลือแต่สุขกับเอกคตาตอนนี้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่าสังเกตลมหายใจเขาออกไปด้วยพอจิตรเริ่มเขาทิ้งชาญที่หนึ่งลมหายใจเขาออกรู้สึกว่าเบาตัวลงแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่มากแต่ว่ามันเบาลงพอเริ่มทิ้งชาญที่สองตัวก็เบาลงมากคนที่จเจริญสมาธิจิตจะเป็นกระสินและไม่กระสินก็ตามเมือเข้าสู่ระดับนี้แล้วผิวพันจะมีอาการผ่องใส เิวพันจะมีอาการทรงตัวดีนี่เป็นส่วนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะสนใจ <c oughs> ตอนนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจมีแต่ความชุ่มชื่นอารมณ์เครียดภายในจิตไม่มีเมื่อถอนตัวมาจากฌานแล้วใจก็เป็นสุขความวุ่นวายของจิตมีน้อยเรียมโหโทโส เรื่องความรักความโลภความโกรธความหลง <c oughs> ดูมันว่ามันจะหมดไปมันจะเกือบจะไม่มีอะไรปรากฏขึ้นจิตมีความรักอย่างเดียวคือรมสมาธิหรือว่าภาพกระสินตอนนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยเพราะมีมากท่านในกันที่ได้ฌานสมาบัติแต่ว่ามีความเข้าใจว่าตัวเป็นพระอริยเจ้า ต้องระวังระวังให้ดีอันนี้ต้องระมัดระวังก็ให้มากจงมีความรู้สึกว่าระดับที่เราสามธรรมนี่เป็นฌานโลกีแต่ว่าอารมณ์มันหนักแน่นมากอารมณ์มันส่งตัวมีอาการมัดจิตจิตมันส่งตัวหนักนั่นรู้สึกว่าเหมือนว่าเรามีวัตถุก,ก้อนอใหญ่ๆเข้ามาทับไว้แล้วมากอดไว้จิตมันไม่อยากจะเคลื่อนไหว อ <c oughs> าการอย่างนี้เป็นอาจารย์ของชันโลกีถ้าชันโลกุตระได้มีปัสนายาณควบเป็นพระเ,เจ้าอารมณ์หนักไม่มีมีแต่อารมณ์เบามีแต่อารมณ์โปรง่งสมาการสมาธิบแบบนี้ที่ท่านบอกว่าเหมือนกับอหินมาทับหยาหินที่ถ้ามันจะขึ้นมีขึ้นมา ญ่าที่มันจขึ้นมาได้เราหินทับไว้ก็ไม่ถือว่าหญ้าตายเป็นในหญ้าถูกทับเพราะอาศัยความหนักของหินข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดกิเลสรากเงาของกิเลสสามรายการคือโลภะโทสะโมหะหรือว่าราคะโทสะโมหะอาการน้นสารนี้มันจะถูกกดเกือบไม่มีความรู้สึก ตอนนี้แหละที่มันดาพระก็ดีหรือว่าชาวบ้านคนดีที่เราเรียกกันว่าพระโยคาวาจรผู้ปฏิบัติตนเข้าถึงระยะนี้มีความรู้สึกว่าตัวท่านเองเป็นพระอริยเจ้าแต่ต้องมีความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็โปดรดทราบเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเพราะว่าพระอริยเจ้านี่เขาไม่มีอารมณ์ฟูมีแต่อารมณ์สงบ อารมณ์ฟุ้งไม่มีการโอ,โอ,โอ้ออวดจะมีในระยะนี้เป็นสําคัญระยะที่ทรงที่เรียกว่าทรงชานโลกีแต่ที่พูดวันนี้ขอาบรรดาแา่พุทธบริษัททราบจงอย่าคิดว่าอาตม,มาเป็นพระสารในจงอย่าคิดว่าอาตม,มาเป็นพระอาริยเจ้าตามที่เขาเล่าเลยกันจงมีความรู้สึกไว่าคําสอนนี้ เอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมสอนแล้วเก็บคำอธิบายจากครูบาอาจารย์บ้างเก็บผลที่จะเพิ่งได้รับและการที่จะปรากฏขึ้นได้มาจากท่านที่ปฏิบัติเข้าถึงบ้างเท่านี้มีความรู้สึกอย่างนี้อย่าไปรู้สึกว่าธรรมารไปผู้วิเศษ จะมีความรู้สึกว่าตามาก็มีสภาพเช่นเดียวกับท่านเป็นคนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันต้องกินต้องนุง่ผมผ้าห่มผ้าอาบน้ําเหมือนกันร่างกายก็มีโรคไข้ไข้เจ็บเหมือนกันแล้วมีงานที่จะต้องทําวุ่นวายเหมือนกับท่านเป็นนั้นว่าตามาไม่ใช่ดีกว่าทว่าท่านอาตมาไม่ใช่พู้วิเศวิโสอาตมาเป็นคนธรรมดายอย่างท่าน เนื่อทด่ไม่ดีก็ผิดธรรมดาไปนิดเขาพูดมากคล้ายคนบ้าอาจจะผิดธรรมดาแก่ท่านไปหน่อยหนึ่งนี่เหลือเวลาสองนาทีเข้ามาพูดกันถึงชาทีสามชาทีสามเมื่อตัดปีตกอ,อตัดสุขเส้นได้ขอโทษตัดปีติดเส้นได้เล้วสุขกับเอกคตาตอนนี้ภาพกระสินจะแจ่มใสใจจะทรงตัว อาการของทางลมหายใจเขาออกรู้สึกว่าเบามากมีการสัมผัสน้อยๆจิตส่งตัวมากหูได้ยินเสียงภายนอกแววน้อยๆแม้แต่เสียงขยายเสียงก็ด้ยินเบามากตอนนี้ทั้งกล่าวว่าจิตแยกแกายห่างออกมาสำหรับทางกายที่เพิ่งสังเกต ก็มีอาการเครียดเหมือนกันนั่งนั่งเหมือนกันั่งตึงเป้งนั่งนอนยืนเดินเหมือนกันเหมือนกับใครเขาเอาอะไรมามัดแล้วมารัดไว้จนเตึงกมจริงอาการกายเป็นปกติแ้่นั่นเป็นอารมณ์ของใจที่มันมีความรู้สึกขึ้นเพราะว่าจิตมีการทรงตัวในด้านสมาธิมากภาพกระสิงก็มีสภาพแจ่มใสแปล่เปล่า ตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทการเคลื่อนการไหวใดๆทั้งหมดมันไม่อยากจะมีขึ้นสักนิดหนึ่งเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่เก็บปากมากที่สุดที่ท่านนันหลายเคยพบพระและนักปฏิบัติท่านไม่อยากจะโคตรก็เพราะจิตทรงเขาอยู่ตั้งระดับนี้ขึ้นไปถึงฌานที่สี่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น จิตมันทรงถึงแม้ว่าจะคลายถอนจากอารมณ์จาก,กสินเดิมมาแล้วคลายมาสู่อารมณ์ปกติอารมณ์ฌานตอนนี้มันก็ยังเกาะจิตอย่างเลวที่สุดมันก็ตั้งอยู่ในอุป,อปจาระนนมิติชั้นสูงอารมณ์มันทรงตัวแบบสบ,สบายๆการคลายจากอารมณ์ของสมาธิไม่มี